โอเค สวัสดีนะครับ มาละ เห็นหรือยังเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวขอ เช็คก่อน เสียงชัดไหมภาพชัดไหมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตได้เช็คก่อนเนาะครับผม วันนี้มาในเฟซส่วนตัวนะครับ ไม่ได้มาในเพจ รอแป๊บหนึ่งนะครับรอเช็คสัญญาณ ภาพชัดไหมเสียงชัดไหมนะครับ วันนี้เข้ามาในบรรยากาศ สวนลำไยด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็เป็น เมื่อก่อนก็เป็นบึงบัวนะครับ แต่ตอนนี้เอาบัวออกไปแล้วเนาะก็ เป็นพื้นน้ำเฉยๆนะครับ แต่ว่ามีปลาอยู่ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออนุญาตไปเช็คก่อนเนาะว่าสัญญาณเสียงชัดเจนไหมครับ วันนี้เราก็ใช้ ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะครับ ปกติก็ใช้ Wi-Fi ลอง สักครู่นะครับ ขอเช็คสัญญาณนิดนึง ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายนะครับ อ้าวโอเค รู้ละนะครับ มันต้องไปเปิดตรงนี้ โอเค โอเค แก้ไขโพสต์นะครับป้ายให้เป็น สาธารณะนะครับทำไมมันกลายเป็นทุกคีย์เลย นะครับอ้าวโอเค สวัสดีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คเสียงก่อน เสียงชัดไหมครับรบกวนแจ้งให้ผมทราบด้วย ค้างนะครับค้างสัญญาณค้าง นะครับอ้าวโอเคสวัสดีนะด้วย
ขออนุญาตไปเช็คสัญญาณก่อนเนาะนะครับตอนนี้ก็ปิดสัญญาณ Wi-Fi แล้วนะครับ ก็ใช้เป็นตัวอินเทอร์เน็ตละนะฮะสัญญาณ Wi-Fi มันรบกวนเราก็ลืมปิดนะครับ โอเคตอนนี้น่าจะสัญญาณโอเคแล้วนะครับมาก็วันนี้สวัสดีปีใหม่นะครับเป็นวันที่1นะครับวันนี้วันที่1มกราคม
ขออนุญาตไปเช็คสัญญาณก่อน
2565 เป็นไงบ้างปีที่ผ่านมานะครับแต่ละคนแต่ละท่านเจอกับเรื่องราวอะไรบ้างปี 64 มันหนักหนาสาหัสอะไรบ้างไหมครับเนาะถ้าใครหนักหนาสาหัสอะไรก็มันผ่านไปแล้วนะครับปีนี้ก็ปี 65 นะ
ตอนนี้ก็ปิดสัญญาณ Wi-Fi แล้วนะครับ
2565 นะครับมาเจอกัน โอเค
ก็ใช้เป็นตัวอินเทอร์เน็ต
ปิดเสียงนิดนึงนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝาก ทักทายนะพูดคุยกันนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับพิมพ์สวัสดีปีใหม่มาก็ได้นะครับใครที่เข้ามาแล้วอันนี้มาใน เฟซส่วนตัวเลยนะครับเนื่องจาก วันนี้เข้ามาข้างในสวนนะครับในสวนลำไย มา เตรียมนะครับเตรียมที่จะ เอาลำไยออกสู่ตลาดนะครับก็ หาวิธีนะว่าเราจะเอา ออกยังไงนะครับแบบไหนได้ แต่ว่าตอนนี้นะครับน่าจะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะครับ ขออนุญาตลงก่อนนะครับเดี๋ยว ผมว่าผมน่าจะมาจากเฟซเลยจะดีกว่า